เอารถตู้ไป วันนี้เรานั่งรถตู้นะคะ นะคะ
เพลงกูโดน รูปฉัน
โอ้กล้องชัดมากอะ
กล้องเปิดยังไงตัว
สวยค่ะ สวัสดีสี่พันคนนะคะ สรุปคืออายเจ็บ อ๋อ สรุปอีหยัง พี่เจน เดี๋ยวนะ คุณลุงบอกว่า อันนี้คือตู้เซฟอะไรสักอย่าง ถ่ายรถตู้ค่ะแม่ แล้วมันเปิดจังไดข่อยยังบ่รู้จักเลย เออ ข่อยลองนั่งเบิ่งก่อนเด้อ ก่อนจะไปนั่ง แล้วมาส่งกำลังใจสวัสดียะหยานะคะ ขอบคุณข้างในสวยมากขอบคุณค่ะ <coughs> คุณลุงเป็นคนเลือกข่อยบ่ได้เป็นคนเลือกอหย่างเลย เปลี่ยนชุดดีกว่า มันเหมือนแม่ป้าไหม
ไม่เหมือนอะไรน่ารักอยู่
เหมือนแม่ป้าปะน้ำอีหยังนี่
น้ำดื่มอมฤต
น้ำเดืออมฤตอีก นี่แหมมันคือแม่ป้าปะสวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีค่ะ พี่อ้อ ของทุกคนเดี๋ยวจะไปทำสติกเกอร์ก่อน